ช่วงคุยข่าว สนับสนุนโดย ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายครับในช่วงคุยข่าวนะครับวันนี้เราจะได้คุยกับนักร้องท่านหนึ่งซึ่งเคยมาพูดคุยกับรายการของเราไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเธอเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าแล้วก็โบยบินนะครับไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศเราก็เลยต้องเชื้อเชิญเธอมาคุยกันนิดนึงนะครับตกลงแล้วว่าออกอัลบั้มมาใหม่เนี่ยจะไม่โปรโมทในประเทศไทยเลยจริงหรือเปล่าครับ
และที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าสาวคนนี้นะคะปีปีหนึ่งเนี่ยอยู่เมืองไทยไม่เท่าไหร่เอง ส่วนมากนะคะจะใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ มีคิวเดินสายที่ต่างประเทศจะเป็นส่วนใหญ่นะคะวันนี้รายการของเรานะคะขอต้อนรับน้องจิ๋วอมรรัตน์ค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะต้อนรับ
สวัสดีค่
บ
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็แพ็คกระเป๋าแล้วก็ลากเตรียมลากกระเป๋าขึ้นเครื่อง
อ่าเดี๋ยวเสร็จรายการเราก็
คราวนี้จะไปไหน
จ้
เอ
โบยบินค่ะคุณ
า
อ
อืมใช่แล้วค่ะก็เอ่อจิ๋วเคยไปมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้นะคะแล้วก็เอ่อจะว่าไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยปีนี้ก็ไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยอะค่ะ
เออ ค่ะ จริงๆ
อ่า
จริงๆเพราะว่ามี
<laughs> จริง
plan ส่วนมากก็จะอย่างครั้งนี้ก็จะไปที่อเมริกา
ไปรัฐไหนคะ
ๆค่ะ
เอ่อไปแคลิฟอร์เนียค่ะโอไฮโอไปลาสเวกัสไป
อืม
เอ่อหลายที่เหมือนกันค่ะ
โอ
อืม
ก็คือไปเกือบเกือบเดือนเลยค่ะ
้
โอ้โหไปเกือบเดือนหนึ่งเลยนะคะอันนี้
<laughs> จ้ะ
อืม
คือหมายความว่าเจ้าภาพเจ้าเดิมที่เคยจ้างน้องจิ๋วไปแล้วเขาเรียกร้องอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก
อืม็
ไปรอบที่แล้วเนี่ยได้รับการต้อนรับ
ค่ะ
อ่าจากพี่น้องทั้งอ่าพี่น้องทั้งลาวนะจ๊ะ
สปลาว
อ๋อ
และก็พี่น้องทั้งไทยกะมาให้กำลังแรงใจหลาย และก็อ่ามวลน้ำกันจ้ะ
อืม
จากอัลบั้มชุดนี้อ่าอ่าบทเพลงอันสวรรค์เมืองลาวค่ะ
อืม
ลองซีหารอบ
อ๋อเหรอ
<laughs> จ้ะคือแบบร้องจบแล้วขอ
ขอ
ขอ
ขอแล้วขอ
อีกขออีก
อีกขอ
อีกคือ
ขอแล้วขออีก
อีก
ไม่เบื่อเลยแล้วก็อ่า
อะไรเงี้ย
ตัวจิ๋วเนี่ยดีใจหลายๆเพราะว่ามีมีแม่แม่เพิ่นเป็นคนลาวเนาะจ้ะเพิ่น
อืม
ค่ะ
ก็อ่า บอกเพิ่นมาหาหน้าเวทีแล้วเพิ่นก็บอกว่าแม่น่ะเป็นคนลาวเด้ออัน หูว่าจิ๋วจะมานี่แม่โทรไปหาลูกสุคนเลยให้มาเป็นหมู่แม่แบบว่า
อืม อ๋
โอ
มาประมาณห้าหก
อ
้
คนลูกทุกคนให้มาค่ะ
เออ มาไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่รัฐไหนตรงจุดไหนยังไง
<laughs> ใช่
อ่า
ให้มาดู
ใช่ค่ะมาให้กำลังใจ
อ๋อ นี่นะครับก็เลยถูกเรียกร้องอีกครั้งหนึ่ง
อืมนะคะพูด ค่ะ
จ้ะ
นี่
พูดถึงน้องจิ๋วเนี่ยก็มีความผูกพันกับทางสปปลาวนะคะ
ค่ะ
อืม
อย่างอัลบั้มชุดที่แล้วสาวเข็นฝ้ายอะคุณท็อปนะคะเขาบอกว่าเป็นนักร้องสาวคนแรกเลยนะที่ได้รับอนุญาตให้ไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ
ครับ อืม
ค่ะ
ที่สปปลาว
อืม
ค่ะ
อืม
ถ่ายหลายเพลงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็มีสวรรค์เมืองลาวสาวเข็นป้ายแล้วก็สาวนครพนมบ่ต้มอายจ้ะ
อืม
ก็เป็นบทเพลงที่พี่น้องทางลาวแล้วก็ที่ที่เป็นพี่น้องไทยลาวนี่อยู่ทางอเมริกามากหลายเนาะจ้ะเพิ่นกะให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อืมนะก็ถือได้ว่าเป็นอ่าการเปิดตลาดนะฮะจากประเทศไทยของเราเนี่ยไปทำงานที่สปปลาว
อ่าฮะ
ค่ะ
นะคะและแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเพลงของน้องจิ๋วเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือในคนไทยที่เป็นคนอ่าภาคอีสานก็ฟังรู้เรื่อง
จ้ะ ใช่
อ่า
คนลาวก็ฟังรู้เรื่องเหมือนกัน
ค่ะ จ้ะ
นะคะซึ่ง feedback อย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้คนที่อยู่ที่ต่างประเทศโดยเฉพาะชาวลาวที่ไปทำงานเนี่ย
จ้ะ
ชอบมากๆเวลาน้องจิ๋วไปเล่นคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะจริงๆแล้วบทเพลงสาวเข็นฝ่ายก็ได้รับการต้อนรับจากพี่น้อง ทางไทยเฮาเนาะค่ะโดยเฉพาะพี่น้องทางอีสานและก็วงหมอลำหลายๆวงก็นำไปร้องไปล่ำเพื่อการแสดงหน้าเวทีต้องกราบขอบพระคุณหลายๆและก็
อืม
พี่น้องที่อยู่ที่นู่นนะคะที่อเมริกาก็ฝากไปถึงพี่น้องเนาะ
อืมได้เลยยิน
ค่ะ
<laughs>
ดี
ได้
เพราะว่า
เลย
เลย
เพราะว่าจะบินแล้วเนาะจะอีกวันวันหนึ่งมื้ออื่นก็ฮอดแล้วค่ะ
อืม อืม เออนะครับก็จะไปกัน
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกับน้องจิ๋ว
เดือนหนึ่งเลย
จ้ะ
อมรรัตน์ที่นั่นได้เลย
และถามจริงๆอุตส่าห์ออกผลงานผลงานเพลงมาสาวเข็นฟงเข็นฝ้ายมิวสิกวิดีโออลังกงอลังการตกลงไม่หากินกันในเมืองไทยกันแล้วเหรอยังไงเห็นว่าปีนี้เนี่ยไปอยู่เมืองนอกกันหลายเดือนแล้ว
ค่ะ
อืมจิ๋วก็ จริงๆก็อยุใสถ้าถ้ามีเจ้าภาพก็กลับไปนะจ๊ะก็ไปนะคะก็ก็ได้รับเชิญไปก็จะไปร้องเพลงให้พี่น้องฟังทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศแต่ว่าช่วงนี้ก็คืออย่างอย่างที่จิ๋วไปอ่าก็คือเป็นช่วงเทศกาล
อืม อืม อ๋อ
ของของไทยเรานะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเทศกาลสงกรานต์
อื
อ๋
ม
ใช่ค่ะ
อ ค่ะ
ก็ไปฉลองสงกรานต์ที่ที่อเมริกา
ก็ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของจิ๋วเหมือนกันที่ไปฉลองประเพณีไทยอยู่ต่างแดน
อ๋อ อื
อืมแต่เห็นบอกว่าจากอเมริกากลับมาปั๊บมีคิวโบยบินอีกแล้วค่ะคุณท็อป
มนะคะ ไปไหนต่อ
ไปยุโรปค่ะ
โอ้โห
<laughs> ดูสิ
เดี๋ยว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 ตกลงแล้วตอนนี้โกอินเตอร์ตลอดเลย
อินเตอร์ไหม กะลองหมอลำคือเก่าจ้ะ
เออ
เออ
ไปนู่นก็เจอพี่น้องชาวไทยชาวลาวก็เลย
อืม
จังใดล่ะถึงเรียกว่าโกอินเตอร์แต่ว่าก็เป็นโอกาสของจิ๋วมากกว่าค่ะเป็นโอกาส
เออ อืม ค่ะ
อืม
ที่ดีที่พี่น้องแฟนเพลงให้การต้อนรับและก็
อืม
อ่าเหมือนกับว่าเคยดูแล้วก็ยังอยากดูอีกอะไรอย่างเงี้ยมันชื่นใจอะ
อ๋อ เอาอะไรไปโชว์เขาอะความรู้สึกว่าทำไมเขาจะต้องเรียกร้องกลับมาให้โชว์อีกทีนึงอะไรเงี้ย
เออ
เอาอันดับแรกเลยก็คือการแต่งกายด้วยมั้งคะการแต่งกายที่เป็นวัฒนธรรมของทางสปปลาวด้วย และก็
อืม
อืม
บทเพลงที่จะมีกลิ่นอายของไทย และก็มีกลิ่นอายของลาวที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
จ้ะแล้วก็การฟ้อนรำ
อ๋อแสดงว่าไปฟ้อนด้วยแสดงว่าเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยจัดมาเต็ม
<laughs> จ้ะ เต็มจ้า
จัดเต็มเลยนะไม่ใช่แบบแต่งอย่างนี้แล้วก็ไปร้องแบบง่าย
ไม่ค่ะ
เหมือนจะชุดสาวเข็นฝ้ายเลยใช่ไหม
ง่ายๆอ๋อ
ใช่ค่ะก็ฟ้อนและก็
อืม
การร้องเสียงสดๆก็คือไม่มีดนตรีเลยอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะ
อืม
อ๋อ
บางเวทีอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาจิ๋วก็จะร้องเพลงของแม่พุ่มพวงบ้างเป็นเสียงสดๆอะไรเงี้ยค่ะให้พี่น้องได้
เออ
อ๋อ
ฟัง คือเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งนะคะก็คือเวลาจิ๋วร้องเพลงสดๆเนี่ยคือจากที่ทุกคนแบบเสียง
เออเมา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 คุย
คุยกันใช่ใช่
อืม
คุยคุยคุย
ใช่
เออคุยคุยเมาเมา
กันอยู่อ่า
พอจิ๋วขึ้นบทเพลงเมื่อสุริยนต์
เป็นไงคะบรรยากาศ
ทุกคนจะเงียบหมดเลยแล้วแบบไม่มีเสียงอะไรขึ้นมาเลยคือฟังแบบ
จ้อง
จนจิ๋วแบบขนลุกอะค่ะคือแบบ
อืม
เหมือนทุกคนแบบอาจจะด้วยบทเพลงที่เป็นอมตะของแม่พุ่มพวงด้วยแล้วก็
ค่ะ
บทเพลงที่หลายๆคน
อืม
รู้จัก
อ่า
แล้วก็เลยแบบว่าประทับใจด้วยตัวจิ๋วเองก็ประทับใจ
อืม
อืม
จ้ะ
เห็นบอกค่ะ
เวลาไปร้องเพลงเมืองนอกต่างจากการร้องเพลงที่บ้านเราอย่างไงบ้าง
ต่างก็คือ หนึ่งหลักคือเวลาจะฟิกมากกว่ากัน
อ๋อยังไงฮะ
ยังไงคะ
ก็คือต้องขึ้นเวลานี้ต้องจบเวลานี้เลยไม่มีแบบเกินเลย
อ๋อเหรอ
ย้วยไม่ได้เลยเหรอ
อันนี้อันอันนี้คือที่
ไม่ได้เลย
ต่าง
ที่
ที่
ประเทศ
ที่ต่างประเทศ
อเมริกา ใช่ค่ะที่อเมริกาและก็อย่างพี่น้องแฟนเพลงเนี่ยจะแบบ
เหรอ อืม
ให้ติปหลายเด้
อ๋อ
อ่ากระเป๋าตุงนะเออนะ
กระเป๋าตุงถ้าเกิดว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยอาจจะมีแบบว่าโอเคอะยี่สิบร้อยหนึ่งอะไรอย่างงี้
แบงค์เขียวๆธรรมชาติอะไร
จ้ะ
เออแต่อันนี้คือก็ฟาดทิปกันแบบว่าเต็มที่เลยที
ก็ได้ เอ
ก็ก็
เดียว
อ
ดีค่ะและก็เพื่อนก็แบบเป็นกันเองเนาะไปแล้วเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยจะอยากแบบเหมือนแบบว่าเหมือนอยากต้อนรับอยากพาไปกินข้าวอะไรเงี้ยตำ
อืม
อืม
ส้มตำอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋
จะ
อืม
อ
เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งซึ่ง
อืม
อยู่เมืองไทยเนี่ยบางครั้งเราเดินทางเพื่อที่จะไปขึ้นเวที
อ่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็กลับ
ก็กลับอ๋อไม่ได้ผูกพันไม่ได้เจอเจอ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่านี่คือแบบว่าเหมือนไป
แต่ที่นู่น
อ่า
ตั้งแต่ลงเครื่องเลย
เออเขาก็จะมาต้อนรับ
มารับเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เลย
อ๋อแล้วที่บอกว่าฟิกฟิกฟิกเนี่ยส่วนใหญ่โชว์ที่ต่างประเทศเนี่ยโชว์อยู่ที่เวลาเท่าไหร่คะ
อ๋อ
ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงอ๋อนะ
ค่ะ
อืม
ไปประเทศไหนแล้วประทับใจมากๆแฟนเพลงบรรยากาศการโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ อย่างอย่างถ้ายกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะที่ที่ไปมาที่อเมริกาก็ประทับใจมากค่ะเพราะว่า เอ่อมันจะมีเหมือนเหมือนเราเพิ่มคิวคอนเสิร์ตขึ้นมาอีกเพื่อที่กลุ่มแฟนเพลงที่ที่วันนั้นผิดพลาดแล้วเราไม่ได้ไปอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าสมมติจะ
อ๋ออาจจะว่าล้น
fix มาเท่านี้
ใช
แน่นเออ่จำนวนจำกัด
แล้ว อ๋อแล้วก็เสร็จแล้วไปเพิ่มโชว์เอา
ใช่ค่ะ
เพิ่ม
ใช่ค่ะ
หน้าหน้างานอีก
รอบ
ใช่ค่ะก็คือประกาศนะวันนั้นเลยว่าเดี๋ยวจะมีเปิดอีกรอบหนึ่งของจิ๋วอะไรเงี้ยค่ะโดยทางผู้จัดค่ะ
เพิ่มรอบ อืม อ่า ค่ะไอ้ ก็เต็มตลอดไม่ว่าจะเปิดกี่รอบกี่รอบ
<laughs> ปี
มีเรื่องราวอะไรที่มันตื่นเต้นระทึกใจอะไรอย่างนี้ว่าเวลาไปอยู่ต่างประเทศ
เออ ประทับใจเลยอะ
เอ่อจริงๆแล้วไปรอบนี้นะคะก็อย่างพี่น้องชาวลาวเนี่ยค่ะจะมีการเต้นเป็นเอกลักษณ์ก็คือบัสโล
อ่า
ซึ่งบทเพลงของจิ๋วก็จะมีเพลงสาวนครพนมบ่ต้มอ้าย
อืม อ่า
อ่าฮะ
ที่เป็นเต้นบัสโลบ ทุกคนแบบน่ารักมาก
อืม ลุกขึ้นมาเลยเหรอ
ลุก
คือพร้อมเลยคือรู้เลยว่าจะต้องมาเต้นบัสโลบ
มาเต้น
คือฟังทำนองนี้
เรียงแถว
อ๋อ
ปุ๊บลุกมาเลย
เลยแล้วก็ใช่ค่ะเป็นภาพที่
เราก็ขึ้นมาเต้นกับเราเลยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลย
อ๋อคือพอเราปุ๊บคือปกติแล้วเราก็จะร้องอยู่คนเดียวนะเพลงอื่นๆนะแต่
อืม
แล้ว
อ่า
ว่าพอเพลงนี้นี่ขึ้นมา
ก็
เหมือนเป็นศิลปวัฒนธรรมของทางเขา
เลย
ใช่ค่ะแล้วก็แบบเพลงสวรรค์เมืองลาวเนี่ยมันจะมีที่พูดว่าไผว่าเมืองลาวเสาสบายดีพี่น้องเอ๋ยใช่ไหมคะพอจิ๋ว
ด้วยอ่ะ
อืม
พูด ก่อนจิ๋วจะออกหน้าเวทีจิ๋วก็จะพูดอยู่ด้านหลังเวทีสบายดีพี่น้องเอ๋ยทุกคนก็จะแบบ
โอ
เออแบบ
แบบเหมือนแบบว่า
้
ว่าเสียง
<laughs> สบายดี
อ่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตอบกลับมา
า
เหมือนตอบกลับมานะก็เรียกว่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืม
เป็นความประทับใจแบบอบอุ่น
ใช่ค่ะ
เหมือนกันเลยทีเดียวนะฮะครับก็ถือได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาแบบว่ามันคือมันเป็นความประทับใจเกี่ยวกับเรื่องของการเต้น
อืม ค่ะ แล้ว
ค่ะ
แต่ที่พี่ครับอยากดูอะเต้นเต้นอะไรที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงคือมันเออ
อืม ปะสลบ
บัสลบก็คือเป็นการเต้น ที่เป็นสเต็ปอะค่ะ
อืมยังไงอะ
อืม
นี่ตัวจิ๋วเองจิ๋วก็ได้รับการสอนมาจากท่านอาจารย์ไมศิลป์หงสวรรค์ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติลาว
เออ
อ่า
เออ
เอาสักหน่อยหนึ่งมันมันจะยากมั้ยมันจะยากมั้ยเออยืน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 
<laughs> เออ
ยังไงอะ มันยังไง
ก็จะอาจจะจะร้องไอ้ ไอ้บุญมาละพาเที่ยวเวียงจันทน์เชื่อมสัมพันธ์ละกันมานาน ลงเหือยาวเฮียงผู้บ่าวลาวเซินเบิ่งน้ำโขงไหลลงเตินเติน
เออ เออ
กลางวังเวินพระนาคาเซินบางไฟ
อ๋อ
เอ อ
คือแบบ
มันจะมี
เขามีท่าเข
ก็จะมี
เออมัน
า
หมุนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมันจะมีหมุนมันจะมีแบบหนึ่งสองสามสี่แล้วก็เตะ
ดู อืม
ใช่ค่ะ
เออบางทีเรา
แต่ก็ดูดูดูอ่อนช้อยนะอืม
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกเหนือที่แบบว่าไปถ่ายมิวสิกวิดีโอที่สปลาว
ค่ะ
ได้อาจารย์ของสปลาวมาสอนท่าเต้นให้นะฮะ
อืม
มีไปทัวร์คอนเสิร์ตที่สปลาวเยอะไหม
ก็มีเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องทางสปปลาวหลายคือกันค่ะ
อ่า
เป็นกำลังแรงใจและก็มักชื่นชอบผลงานเพลงและก็
อืม
ที่ดีใจที่สุดก็คือพี่น้องทางสปปลาวเนี่ยจะจะมาขอเพลงแล้วก็มอบมอบรางวัลให้เนี่ยจะพูดเสมอว่าขอบคุณขอบใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบใจเด้อ
อืมอ่า
แบบ ทำให้แบบหายคิดถึงบ้านเลย
อ๋
โอ
คือแบบพอเห็น้ภาพจากมิวสิกวิดีโอใน
อ
ค่ะ
อัลบั้มชุดนี้อะไรเงี้ย
ภาพสวยมากอ่ะ
อืมใช่
คือแบบ เขาก็ดีใจที่ที่เราเอ่อไปถ่ายทำที่ทางสปปลาวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม นะแล้วก็ไปนำวัฒนธรรมของเขามาเผยแพร่
อืม
ใช่ค่ะ
ด้วยใช่ไหมครับแหมพูดถึงการไปในครั้งนี้นะฮะน้องสาวไปด้วยป่ะน้องโจมนัสวี
อืมค่ะ
ช่วงนี้น้องโจยังค่ะ
ยังไม่ได้ไป
เออ
พูดถึงน้องโจอยากเจอเพราะหลังจากที่แบบว่าเธอเนี่ยผลักดันให้น้องเป็น
ฮะ
ศิลปินแล้วอ่า
นักร้อง
นะฮะก็อยากเจอไหมถ้าอยากเจอวันนี้ชวนมาเลย
อืม อยากเจอ อ่า
อ่าวันนี้มาเฝ้าคุณพี่ด้วยนะฮะมาเจอน้องโจเลยค่ะ
อ่าเห็นเขาบอก ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าขอเก้าอี้อีกหนึ่ง
อ่า อ่าเขาก็อี้มาหนึ่งตัวนะฮะแม่นะฮะน้องโจนั่งนี้ก่อนน้องโจยังคือแมตช์นี้ยังไม่ยังไม่ไปยังไม่ไปนะคะ
อืม ทำไมคะคือแบบว่า
เออ
ปล่อยน้องไว้ที่นี่ใช่ไหมมารับงานที่นี่ใช่ไหมฮะ
เออคือยังไงเออให้น้องมารับงานแทนในเมืองไทยหรือตัวเองก็ไปเมืองนอก
ก็ มีบ้างค่ะพี่ต้องไปบุกเบิกก่อนเนาะ
นั่นแหละ
อ๋อ อ่าฮะแล้วอยากไปมาถามโจ
อยากไปค่ะ
อยากไปนะเออนะเอาเป็นว่าเรื่องราวของเธอนะฮะ
เออ ค่ะ
น้องจิ๋วอมรรัตน์ยังไม่จบนะเพราะว่าพูดถึงเรื่องราวของการเป็นเจ๊ดัน
เออ
นะดันน้องสาวของตัวเองเข้าวงการนะฮะแล้วน้องสาวรู้สึกอย่างไรอะไรยังไงบ้างเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเราจะมาคุยกันต่อกับความน่ารักน่าเอ็นดูนะครับของนักร้องคู่พี่น้องคู่นี้นะครับน้องจิ๋วและน้องโจแต่สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณน้องจิ๋วอมรรัตน์ที่มาร่วมรายการกับเราก่อนเลยขอบคุณมากๆคร
น้องสาว มาต่อ ขอบคุณคัะ
บ ห่มดเวลาแล้วครับพรุ่งนี้เราคุยกับทั้งสองท่านนี้กันต่อในช่วงที่สามนี้นะครับในช่วงคุยข่าวครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับกับรายการข่าวลูกทุ่งทางสถานีข่าว Spring News นะครับพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ